สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราแวะมางาน Sriracha Japanese Festival นะคะ เป็นเทศกาลอาหารญี่ปุ่นนะคะ มีตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็วันนี้วันสุดท้ายนะคะ ไอเรื่องโดเรมอนแต่ไม่ดังโงะ ที่เป็นไม้ไม้อะเนี่ย พิซซ่าญี่ปุ่น
พิซซ่าญี่ปุ่น แล้วนั่นอะไรอ่ะ
อันนี้อะไรคะ
กิมจิครับผม
กิมจิอร่อยนะคะ
ท่านใดที่สนใจนะคะชอบเล่นเกมนะคะสนุกของทางบูธเรา 20 บาทเท่านั้นเกมจากแผ่นฟ้า
เกี๊ยวซ่า ลอง เอาน้ำ หอมมากเลยค่ะ ข้าวหน้าหมูย่างค่ะ จากฮอกไกโด
สวัสดีค่ะ ถ่ายด้วยถ่ายด้วย
ถ่ายด้วยถ่ายด้วย อันนี้คืออะไรอะคะ
นี่เป็นซุปมิโซะหมูครับผมทงจิรุครับ
ซุปมิโซะ
หมูครับผม ใส่หมูใส่หมูใส่ผัก มีหลายอย่างครับมีไชเท้า มีกระเทียมหมูครับ
ลองไหม
コーセット、日本の調味料を使用し、料理バトルを
มันก็คล้ายๆกันนะชิมน้ำดูก็ได้
ก็อร่อย
อันนี้ 100 อีกหนึ่ง
ค่ะ รสชาติ คล้ายๆน้ำพะโล้บ้านเราอยู่ แต่ว่าไม่ได้กลิ่นแรงมากออกแรงมาก เป็นกลิ่น
ซึ่งนะครับการแข่งขันของเราเนี่ยทีมด้วยกันนะครับ
はい、青チーム、ジンタナーさん。ジンタナーさんでよろしいですか？
ครับ
はい、日本人女性、マスコナオミさんです。よろしくお願いします。
คุณ มาสโกะนาโอมินั่นเองครับขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะครับ
日本料理店村下の
ตอนนี้คณะกรรมการเราจิบเบียร์ แก้มกับปูผัดผงกะหรี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
さあ、出来上がったチームから試食開始です。
ครับกรรมการเริ่มชิมแล้วนะครับ
マスコさん頑張って。
คุณมาสโกะครับ
今日楽しみですね。めんつゆを使った和食とタイ料理ですね。タイ料理にこのめんつゆって大丈夫ですかね、
そうですね。はい。
マット君。
まだちょっと、はい、味
ちょっとね、怖いですよね。審査員の方たちも今か今かと添えればいいんでしょうかね。左手はお鍋。
わからないとですね、ちょっとわからないですね。ตอนนี้เวลาก็ผ่านมาพอสมควรแล้วนะครับ
このお料理ね、作り置きができるそうです。
ตอนนี้ได้ใช้แล้วนะคุณเจนาได้ใช้แล้วนะครับซอสยามาโมรินะครับสูตรเข้มข้นนะครับ
なるほど、冷蔵庫に置いておくとね。